ว้าว ว้าย เอาครับพี่น้องผม คันเข้ามาแล้วก็ฝากแชร์ฝากไลค์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เลยตนบ่าวมีกับทีม เอาจังซี่ก็หลุดบ่เน็ตเย็นนี่ โอ้ย บ่ได้อีหยังวะ เน็ตหลุดพี่น้องผม ตายละบาดนี้
อาบน้ำบ่เป็นไปอยู่
สิมันไปไส
อีหลานอยากเดี๋ยวจะนั่ง
อ๋อ อ่ะ พี่น้องผม เข้ามาแล้วก็ฝากคนละไลค์คนละแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ละ ถ้ากลับกล้องก็ได้ โอ้ยเนาะ ครับผม สวัสดีครับพี่น้องผม เอา คุณวันชัย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สัญญาณบ่ดีแม่นบ่ครับ บ่าวมีก็งงเด้นี่ มันอยู่ไกลจากไอ้กล้องรับสัญญาณแหน่ อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ ขออภัยหลายๆครับผม ครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคน ทุกผู้ทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ กับช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม มาอัปเดตร้านใหม่ให้เบิ่งพี่น้อง ว่าสิเป็นแนวใด ตัวหนังสือที่สมาชิกเขาแนะนำว่าให้เป็นสีชมพูนั่น บ่าวมีว่ามันสี เอาหลุดอีกล่ะ เฮ้ย เอา จังใดมันคือหลุดดูคักแท้ เนี่ย มันบ่แม่นเด้หนุ่ยนี่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผิดพลาดอีหยังนะ เนี่ยเขาบ่ได้เสียบไมค์เหรอเน็ต คือจังใด ถอดเสียบไมค์ได้จังใด มันถ่ายทอดสดอยู่อะ โอ้ย ตาย ไกลบ่ได้เลยพี่น้องบาดนี้ ย่างหนีจากหน้าร้านบ่ได้เลย ตาย พี่น้องผม เฮาได้ยื่นหนีมาเนาะครับเนาะ เฮาได้ยื่นจาก ปกติมันสิอยู่ช่วงนั้นเนาะครับ เฮาได้ยื่นมานี่ประมาณ 2 เมตร หรือเมตรกว่านี่แหละครับ เพื่อเฮาบ่ได้ บ่ให้มันแดดมันร้อน บ่ให้มัน ให้มันหุ่มอยู่ตลอดครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเบิ่งพี่น้องผม บ่แม่นโอ้อวดร้านเลื่อนหยังนะครับเด้อ ช่างนี่ก็เป็นหมู่เป็นน้องนี่แหละครับ มาเฮ็ดซอยกัน คันซั่นก็บ่มีทุนเฮ็ดดอกพี่น้องผม สวยงามตามท้องเรื่องครับผม ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวบ่าวมีพาเข้าไปอ่านคอมเมนต์ก่อน มันสิเป็นการไอ้นี่เด้นี่ เอ๊ะ สัญญาณคือหลุดเสีย ช่างใหญ่เฮาพี่น้องผม ช่างใหญ่เฮา นี่แหละครับ ภายในเนาะครับเนาะ เอา ใช้งบเท่าใดเนาะ บ่าวมี คุณประสงค์ คุณนิตยา สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้า สัญญาณหลุดๆเด้นี่ เป็นย้อนหยังเอา งงแบบ ขอโทษหลายๆครับพี่น้องผมขอโทษหลายๆครับ ปกติสัญญาณเน็ตบ่เป็นจังซี่ครับผมปกติสัญญาณเน็ตเฮาสิบ่เป็นจังซี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหลุด เจ้าบ่จ่ายค่าเน็ตคุณสุรัตน์ครับผมเฮาก็ไปจ่ายครับสวัสดีครับผมคุณการสวัสดีครับสวัสดีครับคุณอนุรักษ์สวัสดีครับไอ้เหี้ยเอี้ยนิตยารับรองถ้าเสร็จสวยงามแน่นอนครับผมแนะนำเข้ามาได้นะครับเด้อผู้ใดมีประสบการณ์ในการ เฮ็ด คาเฟ่เล็กๆเขาเอิ้นร้านกาแฟนั่นล่ะคุมื้อมันนิยมเอิ้นเป็นคาเฟ่เนาะครับเนาะ บ่าวมีก็อยู่เฉยบ่ได้ล่ะพี่น้องผม คุณอนุรักษ์สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณสมศักดิ์ลมหนาวมาหรือยังครับมาแล้วครับหนาวเกินว่าแตกเบิดแล้วพี่น้องผม ได้บักยางจิ้วใส่กันแล้วเนาะครับเนาะบ่มีจ้าหาตัวซอย อ๋อครับผมครับผม อ่ะบอกหมู่บอกพวกนี้นะครับเด้อเขามาแล้วก็ได้มันบ่มีบ่มันย้อนมันล่มบ่เหรอ ย้อนมันล่มบ่พี่น้อง บ่มีสร้างไฟบอกผมเลยครับเมาหนึ่งได้ครับได้ครับมาเลยครับอยู่ไกลบ่ครับ เมาหนึ่งแต่ว่าเมาหนึ่งนี่ สร้างอยู่นี่เพิ่นรับแล้วพี่น้องซึ่งบ่มียอมมองว่าเพิ่นบ่เมานั่นแหม คันเลี้ยงเมาหนึ่งบ่มีว่ารับเหมาซะว่าซั่นเอาเฮ็ดไปตามราคานี่ล่ะเมาหนึ่งนี่ยอมแล้วสู้บ่ไหว คุณนิเวศเอาสวัสดีครับคุณนิเวศครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บ่มีไป เดี๋ยวสิพาไปหางบ่วงกับไม้ ทองคำฝังเพชรเด้อพี่น้องเด้ออยู่หน้าคุณตาแดงของเฮา ซึ่งบ่าวมีไปสำรวจมาแล้วมีข้องหนึ่งแต่ว่าบ่าวมีสิใส่บ่วงประมาณ บ่เกิน6หลังรับ สิให้ได้ตัวแน่นอนพี่น้องผมในจำนวนบ่วง6หลังนี่บ่าวมีมั่นใจว่าได้ตัวแน่นอนไอ้หมูสิริวงศ์สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณสมศักดิ์เหมือนเดิมมีคนลิ้นเราคนลิ้นเราว่าท่านมีครับมาเด้อครับเด้อเอ้ยนิตยาครับผม คนลิ้นเราเฮากับบ่ท่านมีพี่น้อง คนกินนั่นหลายบ่ต้องห่วงครับ มีหลายปานใด นี่ครับเฮากำลังเฮ็ดกันพี่น้องมีคำแนะนำมีประสบการณ์ในการเปิดที่จังไดบอกบ่าวมีมา คันเฮามีงบ พอเฮาก็สิเฮ็ดนำ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปพี่น้องก็สิเห็นว่าแถวนี้มันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวมีสิอัปเดตอีกครั้งหนึงล่ะจนกว่าสิถึงมื้อเปิดร้านเด้อครับเด้อบาดนี้สิอัปเดตบ่หลายเทื่อครับเพราะว่าญาติพี่น้องเบื่อแล้วก็ย้านเป็นการว่า เฮาไอ้นี่ไอ้นั่นอยู่บ่จังซี่นะครับ หัวหน้าใหญ่เพิ่นพี่น้องผม ถอดๆ ถอดๆเข้าๆเข้าๆถอดๆอยู่นี่ล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นไอ้เก่าของเฮาตามที่บ่าวมีเคยอัปเดตให้เบิ่งว่ารีวิวร้านให้เบิ่งก็สิประมาณนี้แต่ว่าเที่ยวนี้นี่เฮาจำเป็นต้องยื่นพี่น้องผม เฮาจำเป็นต้องยื่นบ่ยื่นบ่ได้แดดมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ คุณปานรัตดาสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณปานรัตดา ไอ้นิตยา การปรับปรุงการพัฒนาขึ้นก็ต้องเบิ่งกันครับว่าแห้งบ่าวมีสิสามารถเฮ็ดได้ส่ำใดอันมื้อนี้ก็ว่าสิปูหญ้าเทียม น้ำเพื่อนนี่ให้เบิ่ง มันสิเป็นแนวใดบ่าวมีบ่ฮู้อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์หม้องเฮ็ดเฮา อันนี้ก็สิเป็นเคาน์เตอร์ ตัวเทิงที่โชว์ของกับไว้ พวกเครื่องดื่มทั้งหลายเนาะครับเนาะให้สมาชิกพี่น้องเฮาได้กินกัน ก็ถ้าเบิ่งล่ะครับผมว่ามันสิสวยงามบ่มันสิเป็นแบบใดมันสิอยู่ได้บ่อยู่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ออกไปนอกร้านบ่ได้เลยบ่าวมีเดี๋ยวนี้ ครับครับ คือคันออกไปนอกร้านปั๊บนี่สัญญาณหายทันทีพี่น้อง ก็ต้องทำใจจริงๆบ่าวมีว่าสิไป ถ่ายภาพมุมกว้างให้เฮาเบิ่งกันเนาะครับเนาะว่ามันสิเป็นแนวใด ส่วนทีมงานเฮาก็นี่แหละครับนี่ ประกอบไปด้วย อาจารย์ใดแน่บุครับผมอาจารย์ผู้ เจ้าพ่อหนังกลางแปลงเจ้าพ่อเคียงเสียงกะสรุปว่าเฮ็ดคู่แนวเท่าที่บ่าวมีมาบ่เห็นแต่เพิ่นเก็บเฮ็ดพี่น้อง คุณนิตยามีการปรับปรุงแม่นครับ เล่นว่าทำได้แน่นอนครับผมก็สิพยายามเฮ็ดเอื้อยก็สิพยายามเฮ็ดให้มันได้ให้มันดีขึ้นเพราะว่า อาชีพหลักบ่าวมีน่ะจริงๆแล้วก็ขายน้ำนี่แหละครับผม ร้านใหญ่กว่าเก่าสิบ่ได้หาแม่บ้านเพิ่ม2คนติบ่าวมี โอ้ยผู้เดียวกับหุ้นหวยอยู่พี่น้องบ่าวมีบอกกันย้อนเวลาได้บ่เอาครับแม่บ้านบ่าวมีสิขอ หาไพ่กับพวกยิ่งอยู่นำทงนำหน้าผู้เดียวดีกว่าบ่าวมีเว้าตรงๆเลยครับนี่ ถ้าเป็นไปได้บ่าวมีขอนอนทงนอนหน้าแบบเก่าดีแล้วสมัยตะกี้บ่าวมีมีกับพวกอันนึง บ่าวมีก็นอนอยู่หน้าครับนอนอยู่หน้าเรียนอยู่ไห้นะสิบ่ได้มาใช้ชีวิตแบบนี้พอมีแม่ออกมามันก็ต้องหาอาชีพเฮ็ดคือจัง น้องคนเนี่ยก็ต้องหาอาชีพครับหาอาชีพเฮ็ดมันก็เลี้ยงดูครอบครัวเพิ่นนะครับ ไอ้อาลังอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวมีสิไปสัมภาษณ์หัวหน้างานเพิ่นครับแล้วก็ให้เพิ่นฝากร้านให้เพิ่นฝากทีมงานฝากบริษัทเพิ่นนะครับเนาะครับเนาะ มีน้ำแข็งกับโซดาน้ำแข็งกับโซดามีพร้อมครับบ่มีตาเหล่าเด้อพี่น้องเด้อถือมานำแน่ครับ กำลังใจเลิฟสิหลุดอีกล่ะ หลุดอีกแล้ว เอ๊ะบ่าวมีงง เน็ตหลุดพี่น้องคือจริงๆมันบ่เคยหลุดแล้วมันหลุดนี่บ่าวมีแปลกใจเน็ตก็เฮาก็ไปจ่ายว่าหั่นครับ ถอดไอ้ม่างซะบ่เสีย บ่ได้เหลี่ยมมันบ่คือจั่งใด
ครับ บ่เข้าล็อกปานใด ครับ
อ๋อ ครับ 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 ช่าง คือทีมงานนี่ เพิ่นสิฝากผลงานไว้ให้ ไว้ หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว บ่าวมีขอโทษหลายๆ ครับ มันบ่ได้อยู่ที่บ่าวมีเด้อครับเด้อ บ่ได้อยู่ที่บ่าวมีเลย อย่าลืมไปเรียนเฮ็ดเบเกอรี่เด้อ เด้อครับ สิครบสูตร นี่ล่ะบ่าวมีอยากได้ครับ พอหลุด มันหลุดแบบไหนพี่น้อง ผมบ่าวมีบ่เข้าใจ คืออยู่ซื่อมันบ่เคยหลุดแม่นบ่ครับ ที่บ่าวมีถ่ายทอด หลังๆ มามันหลุดแหม ครับ ผมสิใส่นี่ ใส่ได้ร้านกะ คือพยายามให้คิดว่าเป็นร้านของพี่ของน้องทุกผู้ทุกคน ทุกผู้ทุกท่าน เป็นร้านของสมาชิกเฮาทุกผู้ทุกคน ทุกผู้ทุกท่านเด้อครับเด้อ มีหยังติชมได้ เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์หัวหน้างานเพิ่น แล้วก็ให้เพิ่นบอกแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ห่วย มันแม่นบ่นี่ บ่แม่น บ่าวมีว่าคันแนวนี่พี่น้อง เดี๋ยว หลุดนาทีละเทื่อนี่มันบ่แม่นนี่ครับ ครับ คอมเมนต์ก็เข้ามาได้ ติชมกันเข้ามาได้พี่น้องผม บ่ต้องห่วง บ่าวมีเปลี่ยนให้อยู่ตัวหนังสือ ส่วนคอมเมนต์ที่บอกว่าตัวหนังสือนี่อยากได้เป็นสีชมพู บ่าวมีว่ามันสิจั่งใด พอหลุดเด้ล่ะบ่าวมี บ่หลุดแม่นบ่ครับ เบิ่งต่อเนื่องอยู่เด้ครับ บ่หลุดแม่นบ่ครับผม แม่นบ่ครับ เป็น FC ช่อง เป็น FC ช่องช่างเบิร์ด อ๋อ ครับ ครับ สวัสดีครับ ช่างเบิร์ด 05 แม่นบ่ครับ ครับ บ่าวมีก็เข้าไปติดตามเพิ่นอยู่ เข้าไปเบิ่งเพิ่นอยู่ครับ ก็ไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ พูดคุยกันไปเรื่อยๆ ส่วนหนู บ่าวมีมีหมายเด็ดอยู่ มีหมายเด็ด เดี๋ยวสิพาไป เป็นหนูคลองเดียว คลองเดียว แต่ว่าความยาวประมาณ 30 เมตรได้ คลองเดียวเด้นี่ คลองเดียว แต่ว่าความยาวเป็น 30 เมตร บ่าวมีสิไปสาธิตการปักความห่าง ปักหนูข้างคันแท ปักหนูขวมคันแท มันมีคอมเมนต์หนึ่ง อ้ายชายน้องนุ่งเพิ่นได้ถามมา คุณยาขันทอง FC ช่องช่างเบิร์ด 05 แม่นครับ ขอบคุณกรุงเทพมหานคร บ่หลุด บ่หลุด สะดุดแป๊บเดียวแม่นบ่ครับ คุณจันทร์ศรี คุณจันทร์ศรีบ่ครับ ครับ ขอโทษหลายๆ เด้อครับเด้อ คือจริงๆ แล้วเน็ตมันบ่เคยสะดุดแนวนี้ครับ อยู่ซื่อแล้วมันหลุดน่ะนะ บ่าวมีก็งง ส่วนใส่ค่ายของอีหยังกะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าบ่าวมีอยู่บ่ คันบอกชื่อค่าย บ่กล้าบอกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวมีสิไปสาธิตให้เบิ่งว่า มีคอมเมนต์หนึ่งถามเข้ามาว่า สาธิตวิธีห่างหนูให้แหน่ เอาแบบละเอียดคำว่าละเอียดเพิ่นว่าห่างจากพื้นซ้ำใดใส่ลวดเบอร์หยังห่างมองใดแบบไรลักษณะใดกะบ่าวมีรับปากมื้อแลงพาไปเบิ่งแล้วก็พาไปเฮ็ดไปห่างเต็มสูตรเลยพี่น้องคันผู้ใดชำนาญแล้วเซียนแล้วก็เลื่อนผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อคันเบิ่งก็แปลว่าให้กำลังใจกัน อันนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆส่วนคอมเมนต์ที่บ่ให้บ่าวมีไปห่างหนูแล้วก็สาธิตนั่นบ่าวมีจัดให้เบิ่งจัดเต็ม เอาแบบละเอียด ซึ่งบ่าวมีมั่นใจว่าคือยังมื้อเช้าบ่าวมีก็ได้สองตัว ซึ่งบ่าวมีห่างบ่วงแต่ละหมายนี่ สูตรของบ่าวมีคือสิบ่ห่างหม่องละหลายหลังพี่น้องบ่ห่างหม่อง ถ้ามั่นใจว่าสิเอาตัวมันให้ได้หมายนี่ว่าซั่นบ่าวมีสิใส่หลายอยู่คันมั่นใจว่าสิเอาเรื่อยๆคือจังหมายบ่าวมีไปได้12ตัวอยู่หม่องเดียวนั่นบ่าวมีสิห่างไปเรื่อยๆประมาณ20หลัง บาดนี้ก็ย่างยาม ห่างแซ่เขาเอิ้นว่าห่างแซ่แล้วหมายนั่นนี่พี่น้องต้องไปเช้าแลง มันสิเป็นหมายหนูขนแดงนำเข้าใจบ่ครับ ไปยามยามมื้อเช้า ไปยามหนู พุกไปยามหนูขนแดง ไปยามยามมื้อแลงหรือรอบดึกไปยามหนูพุกนั่นแหละครับ มันเป็นสูตรอยู่ บ่เลื่อนผ่านดอกเบิ่งอยู่นำคุณนิตยาครับครับครับขอบคุณหลายๆครับบ่าวมีอ่านคอมเมนต์ผู้ใดบ่ฮอดจอดบ่ถึงอย่าว่ากันนะครับเด้อ อย่าว่ากันสร้างกะห้อมเฮ็ดพี่น้องผมย่างขมักเขม้นล่ะครับ บ่เกิน2มื้อเพิ่นอาจสิแล้ว แต่ว่า หลังจากนั้นเราต้องเตรียมร้านเสร็จกระจอกกระจกอีกเนาะครับเนาะคุณวันชัยกินข้าวยังครับ ผมกินแล้วครับอ้ายกินแล้วครับ สวัสดีครับ คุณพรประเสริฐบ่ครับ คุณพรสกรโอ้คุณพงศกรสวัสดีครับสวัสดีครับเมื่อใดสิพาพานทื่อนี่แหละครับพานรอได้มายืมแนวพายไปอันหนึงละพี่น้องพานรอมายืมแนวพายไปอันหนึงล่ะ นั่นลงหลายเพิ่นว่าสวัสดีครับคุณบรรยงสวัสดีครับสวัสดีครับคุณนิตยาขอตัวก่อนครับเอื้อยครับครับขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องผม คือบ่าวมีตามหลักว่าสิลงคลิปตลาดแตกให้เบิ่งเด้ แต่ว่าพอดีว่า น้องผู้สร้าง ผู้รับงานของเฮานั่นแหละครับ ผู้ประสานงานของทีมงานเพิ่น ขอฝากเนื้อฝากตัวขอฝากทีมงานเพิ่นไว้เนี่ย คุณเตบหนองกรุงใหญ่ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณนิตยาครับผมครับผม ครับผม อยู่เกาหลีบ่ครับ FC ทางเกาหลีบ่นี่ แม่นบ่ครับ FC ทางเกาหลีเฮาเนาะครับเนาะ เพราะว่าเป็นธงชาติเกาหลีขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะบ่าวมีก็เข้าใจว่าเป็นไอ้นี่ล่ะ งบประมาณจักล้านเนาะครับปรับปรุงร้านใหม่ บ่หลายบาทอ้ายบ่หลายบาทคือว่า เฮา ของเฮานี่หลุดอีกแล้ว โอ้ยตาย เป็นหยังอยู่ผู้
ลมบ่
บ่ได้พี่น้องผม มันแม่นผู้ใดเบิ่งบ่าวมีต้องขอโทษครับ มันบ่ได้เป็นที่บ่าวมี คือว่าบ่าวมีก็ไปจ่ายหว่างหั้นเด้เน็ต ไปจ่ายช่วงเช้ามื้อนี้เลย มื้อวานเบิดมื้อ หลุดอีกล่ะ นาทีหนึ่งหลุดสองสามเสียงเป็นไปได้ ตาย โอ้ย เอ้า คือเป็นจังซี่